ป้อมก่อนนะครับ โหยกสวยจัด ปีนี้เนี่ยโอ้ยกสวยจริงครับ ไปไหนอลิสเนี่ย โดนสเต็ปถอยหลัง เรียบร้อยครับ เฮ้ยเวลโดนดึงเรียบร้อย ฟรีครับผมฟรีครับผม ครับสวัสดีครับอยู่บน 14K นะครับวันนี้ผมก็มา ไม่ใช่ช่วงแรกๆนะครับวันนี้ว่ากดทีมนะครับผมแบกเพื่อนนะกดไอดีร่องครับวันนี้ อันนี้ไอดีนี่ก็อยู่ที่คอมหนึ่งครับผม อีกดาวเดียวก็ค่อนเลยครับ <laughs> รุ่นกับไอเทมกำลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ เพื่อนยุดครับผมวันนี้เลยแบบแบกเพื่อนน้อยละกันนะ เป็นตัวแบบเฮ้ยแบกแรงที่ดีนะครับผมตัวเนี้ย เล่นแครี่ก็มีแบบ แวนคาเฟ่นะครับผมสจวดฟินิกนะ โหมันจะเลี้ยงแครี่เลยนะแบบเพื่อนเราไปเบียดนะ วันนี้ไม่เหงานะครับผมแบบ คนหน้าเป็นตีนะ เดือดกันจัด แกก็ล่มอะ ไหนขึ้นครับ โอ้โหมีล่มด้วยแย่แหละทุกคน โอ้ตายไหมเนี่ยไม่ตาย เอาดีสักตัวสวย เอ้ย เล่นได้นะ มันยังไม่มีซีอะ โอ้ลิงผมล่มเกิน เกือบดึงโดนนะถ้าแบบมันจริงว่าดึงโดนนั่นน่ะ เราเบียบกันนะครับผมค่อยกลับนะเอ้ยอย่าดึงมานะ เดี๋ยว กำลังจะอุทานนะครับเมื่อกี้เนี่ย มันจะแกล้งผมนะครับหมู่เพื่อนเดียวกันเองครับ ซ้ายผมเองนะแก๊กเนี่ยแบบจะห้าเลยนะครับแบบมันไม่ค่อยเล่นแทงนะ โอ้แต่ผมแบบไม่ค่อยเล่นได้เลยยอดเนี่ย โอ้เล่นอ่อนตึงครับตัวเนี้ยตึงครับ เมตอนาคตไกลครับดูทุกคนโอ้โหเบื่อจัด ตัวตึงเลยครับเมตตัวเนี้ย โอ้โหเกือบล่มไม่โอ้เกินไป มังกรต้องมีศพ เชื่อผม มันจะแบบไม่ได้มังกรธรรมดาไปนะอันใดมังกรนะ ต้องมีศพยังไงมาแล้วหนึ่ง โหวันทูมาหาผมเลย ล้มไปดี เล่นได้นะถ้าจะดึง สกอร์กับดูดีครับผม ขา3ตาย0แอซิดมา3นะ เอาไปเป็นแนวทางไงนะครับผมแบบเอาไตแรงแบกเพื่อนในสบายนะครับตัวเนี้ย โตมันต้อง ใช้ของแบบ2ชิ้นครับผม ดาบขี้แล้วก็แบบตีเร็วหน่อยสักหน่อยก็แบกได้ละ ถ้าได้ฟรีนะ <laughs> ผมลืมกดตีป้อมโอ้โหช่วงนี้แบบไปโซโล่แบบเรียนตะโลมมาไม่ชินเลย กดกับเพื่อนแบบเพื่อนบังคับให้เลี้ยงเฉลี่ยครับ ดูดิ <laughs> ป้อมยิงผมจะตุยแหละ สวยสวยออกเหรียญมากด เอ้า หายหมดเลยในแมป เหลือแต่ผมกับแกก แบบนี้ใครสวย หาของจากสินละกัน ทำไมขางมันดูจังทุกคน เร็วเกินไปแล้ว ตั้งรับรัวๆเลยครับผม ไม่รู้อยู่ไหนเหมือนนะ ช็อตนี่ ต้องมีศพ พลิกโยกโอ้โหโดนอีกเกิน ตานี่เหมือนแบบมาดูแบบเลยอ่อนโซ่อะครับคาเฟ่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เรียกสแต็กก่อนนะเดี๋ยวไล่ยิงเลยแล้วกัน สแต็ก10นะครับนี่อ่ะ พลิกเลยแล้วกันตัวนี้แบบมันใส่จัดแบบตัวมันน่ารำคาญครับอลิส ผมไม่ซีนะข้างมันเอาข้องไหนนะ โอ้โหบัตรแบบจะเวอร์ไปไหนเดินคนเดียวเลยเลย จริงๆบอยผมก็ล่มแล้ว อันบัตเตอร์ไฟเนี่ยน่าจะตีข้องรอนะ ไหนเหมือนเดิมครับแต่แบบเสียเวลานิดนึง มาแล้วครับ ไอเทมลั่นเรา ดูเลือดไงครับผม พร้อมลั่น พร้อมลั่น ยังไงเพื่อนลั่นรอแล้ว แบกปืนไปเรื่อยเลยกัน จะไปไหนจ๊ะ มาลาช็อต หรือเปล่า เมลานี่มาเต็มหลอด โอ้โห นัวกันยับเหมือนจะแขนอะไรบัดนะ <laughs> โอ้ มันเคลียร์เวฟเบิดเลยครับ นี่มาใหม่อยู่แวนการ์ด ซิกแซกหน่อยแล้วกัน เล่นง่ายครับตัวเนี้ย แบบ ยิงเงินเพิ่นนะ ป้อมก่อนนะครับ โอ้โห ยกอย่างนี้อ่ะ เกิน สวยจัด ขยี้ขาเพื่อนผม นี่อ่ะ ไม่จบมาทุกคน ถอยก่อนนะ เฮ้ย ดึงสวย สวยจัด สวยจัด ขอ พร้อมลั่นตลอดครับ ปืนใหญ่เรา ดึงเดินตุย เอ้ย ฟิกเกอร์ลั่น เฮ้ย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  เฮ้ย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  ประมาทไม่ได้นะตัวเนี้ย ฟิกลั่นนี่กันสวยอะครับ <laughs> เพื่อนเหมือนจะฟิกดึงเลยวะ ใส่ไป2เม็ดไล่กลับบ้าน จีจีครับ ผมว่าไฟเนี่ย แต่ไม่มีตัวยืนเลยไง สไลด์ลบไปหนึ่งที ดึงสวย ยิงฟรี ฟรี โอ้โห สวยจัดครับยกเนี่ยแบบ สวยจริงอะยกแบบ โอ้โห แบบแค่นี้แบบยิงสบายอะครับ มันมีเลนขนาดเนี้ย โอ้โห แข็งแบบตึงๆ มิดจับ ประมาณนี้นะครับผม ดาวขึ้นคอนผมไม่อาถรรพ์นะ <laughs> ขึ้นคอนไม่ค่อยยากนะครับ ถ้าเล่นกับทีมนะ แบบเพื่อนรู้ใจ <laughs> แต่อันกดคนเดียวกะ ประมาณผมกดให้ดูอะครับ ต้นซีซั่น โอ้ ยากจริง ปีศาจน่าจะขึ้นไปสู้กันหมดแหละนะผมว่า ไม่งั้นก็จะอยู่แบบ 25 ดาว 30 ดาว นี่ครับ สมมาแบกเพื่อนอยู่ได้เอ็ม โหดจริงโหดจริงโรดิออนตัวเนี้ย เพื่อนผมเองเพื่อนผมเอง ไปแล้วครับผมไปเจอกันคลิปหน้านะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามนะครับผม อยากให้ผมเล่นตัวไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมไปแบบแบกแรงเพื่อนต่อละ ไปแล้วครับเจอกันครับเจอกัน